รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาถึงแล้ว นี่ไง
บ้าน
อะไรคือนี่ไง
เข้าทางนี้เข้าทางนี้
บ้านร่มรื่นมากเลยอ่ะ
อันนี้บ้านหรือป่าเจ้าของบ้านหลังนี้เขามี
เชิญ
รวยมาก
โอ้โหบ้านมีแต่ต้นไม้ บ้านคุณมีต้นไม้บ้างไหมกรรชัย
ไม่มี
อุ้ยอ้าวสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่วงลัดเลาะรอบบ้าน สนับสนุนโดย รถยนต์ MG ZS Smart Smart Car
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัวรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตูวันนี้อยู่กับพิธีกรเรียกได้ว่าเบอร์หนึ่งของประเทศเลยแหละ
ต้อง
คุณต๋อยไตรภพลิมปพัทธ์สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องเรียกอาแล้วกัน
เรียกอาครับ เรียกอา
แล้วก็เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างของหลาย ๆ คน
ที่คุณได้มาบ้างไหมฮะ
ได้บ้าง
ได้บ้าง
เดี๋ยวไม่ค่อยบอกนะ
อ๋อ ต้นไม้เป็นต้นไม้ใหญ่หมดเลยพวกนี้บางคนเขาบอกว่าโอเคอาจจะต้องไปซื้อต้นใหญ่ๆมาใส่เลยต้นไม้ทั้งหมดนี้ปลูก
เองครับปลูกเองทั้งหมดก็บางทุกต้นครับทุกต้นเพราะว่าบ้านหลังนี้มันเกือบ30 ปีแล้ว
เนื้อที่เท่าไหร่ครับตรงนี้เหรอ
ประมาณไร่ครึ่งครับแรกสุดปลูกหลังเดียวเลยก็จะอยู่กัน2คนผัวเมียตอนแรกใช่ไหมพอเสร็จเรียบร้อยก็มีลูกลูกก็เลยมาอยู่ด้วยพอลูกเขาโตขึ้นมาก็เขาแต่งงานก็บอกเขาบอกให้ออกไปอยู่ข้างนอกให้ไปอยู่ที่อื่นเรามีที่อยู่ตรงนี้อีกก็พอสมควรนะครับให้เขาไปเขาไม่ไปเขาบอกจะอยู่ด้วย ดูดิดีออกอะไรล่ะฝันพ่อแม่ก็เลยพังทลายก็เลยเขาก็อยู่ด้วย
แล้วต่อยฝันว่าอะไรจะอยู่กันสองคน
ใช่ใช่ใช่คือให้เขาไปอยู่กันสบายๆไงผลปรากฏเขาไม่เอาเขาบอกว่าไม่เอาเขาอยู่กับพ่อกับแม่ดีกว่าลูกชายไง ลูกชาย
ก็เลยต้องสร้าง
รักแม่
ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้มีทั้งหมดกี่หลังครับ
สามหลังครับผม
ของอาต๋อยหลังหนึ่งลูกชายหลังลูกสาวหลัง
ครับใช่ครับใช่ครับ
นานๆทีอาต๋อยจะเปิดบ้าน
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย
ไม่เคย
ไม่ใช่นานๆครับถ้าไม่ใช่อิทธิพลของคุณมดดำนะครับ
นี่ไง
ขออนุญาตอาต๋อยเข้าไปดูบ้านด้านในได้ไหมครับ
ได้เลยครับเชิญเลยครับเชิญ
ก็บอกว่าคุณไตรภพถ้าสมมติจะเป็นพิธีกรคนอื่นๆจะต้องไปพักผ่อนเมืองนอกเมืองนาแต่คุณไตรภพจะเลือกที่จะไปเมืองนอกให้น้อยที่สุด
ผมไม่ชอบไปไหนชอบอยู่บ้านแต่ถ้าจะไปไปที่เดียวไปญี่ปุ่น
เพราะใกล้ๆ
เป็นที่ที่ชอบที่สุด ในโลกว่างั้นละกันอาหารผู้คนซีนารีและผมชอบออนเซ็น ก็เลยติดอยู่ที่นั่นเลย
ไหมฮะ
จะซื้อหลายทีแล้วแต่ภรรยามาให้ซื้อ
เกือบจะซื้อโรงแรม
ใช่ใช่จะซื้อโรงแรมด้วยซ้ำไปแล้วก็จะซื้อออนเซ็นด้วยซ้ำไปตอนนั้นตกลงกับเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมาบ้านแล้วก็ภรรยาก็พูดบอกว่า ถ้าเกิดพี่ซื้อพี่ไปพี่ก็ต้องไปอยู่นะ
แต่เขาไม่
หมายความว่าไม่เที่ยวที่อื่นแล้วนะ เที่ยวไม่ได้แล้วนะ เขาพูดตรงนี้งั้นเราก็อดเที่ยวเดี๋ยวพี่งั้นกลายเป็นว่าพี่ก็อยู่ที่นี่ก็ทำงาน ไปญี่ปุ่นก็ทำงาน เขาพูดอย่างนี้ให้พี่เลือกนะ เราก็นั่งนึกก็อาจจะจริงของเขาก็เลยเฉยๆอยู่ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็เอาอยู่ดีครับ
ซื้อสิครับเพราะพวกหลานๆน้องๆจะได้ไปพักฟรีจะได้ไปพักฟรี ผมเห็นมีรถจอดอยู่ในโรงรถคลุมเอาไว้นะพวกนั้นคืออะไรฮะ
รถเก่าครับ
ก็คือไม่ขายคือรถที่เคยใช้หรือไง
ซื้อมาไม่เคยขายครับ
คือซื้อมาเมื่อก่อนใช้แล้วก็เก็บ
ผมโรคจิตอะครับผมมีรถอยู่เยอะเยอะเยอะครับเยอะผมมีบ้าน3หลังไว้เก็บรถอะครับ
แต่ว่าหมายถึงว่าตั้งแต่ใช้รถมาพอไม่ใช้อาต่อยไม่เคยขาย
ไม่ได้ขายเลยครับ
เก็บทุกอย่าง
ไม่ค่อยได้ขายครับผม
โหดีจังเลยอ่ะมีที่ไม่ใช้ไหมล่ะฮะ
มีเยอะแยะเลยครับมี พรุ่งนี้มาไปเลยนะครับ
อุ้ยนี่นี่นี่
นี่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 
เอาจริงด้วยนะ
ข้อสำคัญในนี่มันเอาจริงด้วยเลยครับโอ้
ฝั่งซ้ายที่เป็นบ้านของใครฮะ
บ้านของอาแตงฮะหลังใหม่ที่สร้างไงเมื่อก่อนอาแตงอยู่อีกหลังหนึ่งอาแตงคือภรรยานะครับท่านผู้ชม ตอนนี้พอน้องตาลมาเขามีลูกก็เลยบอกหลังหลังนี้เธออยู่กับลูกเธอไปสามีก็มาสร้างให้อาแตงใหม่น่ารักมากน่ารักแต่มันยังสร้างไม่เสร็จถ้าเสร็จแล้ววันหลังจะให้ดูนะครับอันนี้มันยัง
สร้างให้อาแตงคือเขาให้อาต่อยอยู่ด้วยป่ะคะ
ไม่อยู่ครับผมไม่เคยอยู่ด้วยกันอยู่แล้วจริงๆครับผมไม่ได้พูดเล่น
แล้วอยู่ที่ไหน
ส่วนใหญ่ตั้งแต่ใช้ชีวิตมาเราก็แยกกันอยู่อยู่แล้วหมายถึงว่า
อยู่ในรั้วเดียวกัน
เยอะฮะแต่ว่าเวลาห้องนอนก็คนละห้องอยู่แล้วผมเป็นคนที่ทำอะไรจุกจิกจุกจิกตลอดเวลา แล้วผมนอนดึกมาก นะฮะในสมัยก่อน ก็กลัวเขาจะรำคาญแล้วตอนแรกๆก็แยกห้อง ต่อมาก็แยกบ้าน
แต่ก็อยู่ในรั้วเดียวกัน
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
อยู่ในรั้วเดียวกัน
ครับผม
แต่เขาบอกคุณไตรภพเป็นคนที่นอนน้อยมาก
นอนน้อยผมนอนน้อยวันหนึ่งประมาณสัก4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงประมาณนั้นเมื่อก่อนแยกกว่านี้ครับเมื่อก่อน2 ชั่วโมงบ้าง3 ชั่วโมงบ้างแล้วก็นอนครั้งหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ตื่นชั่วโมงนิดๆแล้วก็ตื่นชั่วโมงนิดๆแล้วก็ตื่นผมเชื่อว่า ไม่ไหวเดี๋ยวก็หลับ
อ๋อ
ผมเชื่อแบบนั้น
automatic ของร่างกาย
มันไม่ไหวเดี๋ยวมันก็หลับมันก็หลับของมันไปเองผมไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่ได้ไปเครียดอะไร
ก็ยังไม่เห็นตายเลยแต่ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะตายก็ได้
ยังอยู่
ครับ
ยังอยู่เฮฮา
วันนี้อาต๋อยครับให้เกียรติรายการเรามาเยี่ยมบ้าน
ผมดูแล้วชอบ
นี่แหละครับเราเอามามอบให้อาต๋อยครับขอบพระคุณอาต๋อยมาก
ขอบคุณมากครับ
โตโต้ครับ
ขอบคุณมากครับอาร์ตขอบคุณมากครับคือดูตลอดเลยนะครับขออนุญาตกลับไปก่อนเลยได้ไหมครับยังไม่ต้องครับ
ขอดูในบ้านหน่อยนะครับ
ได้ครับได้มดดำขออะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับได้ จริงๆส่วนนี้มันก็ทางออกเชื่อมบ้านสองหลังใช่ไหมเพราะเมื่อก่อนมันมีแต่หลังนี้และนี่หลังนี้ทางออกคุณภรรยาเกิดบอกว่าอยากได้น้ำตกอยากจะอะไรก็บอกเขาจะทำบอกแล้วไม่ขัดใจอยู่แล้วไม่ขัดใจก็อยากทำอะไรก็ทำไป
แล้วก็บังแอร์พอดีด้วยใช่ไหม
ใช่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 แล้วแต่เขาอะแล้วแต่เขาอยู่ง่ายถ้าเกิดเราอยู่แบบนี้อยู่ง่ายไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ง่ายอยู่ง่าย
ชีวิตจะอยู่ง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อยู่ง่ายนะ
เคล็ดลับนี่คือเคล็ดลับ
เคล็ดลับไม่มีอะไรหรอกอย่าไปวุ่นวายเยอะ ก็พอเป็นบ้านหลังนี้ก็ตอนแรกใช่ไหมเราอยู่หลังนู้นกัน
ค่ะ
พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บน้องตูนเขาก็มีลูกก็บอกเอองั้นแตงมาอยู่กับพี่หลังนี้
ค่ะ
นึกในใจอย่างนั้นก็เลยสร้างแบบนี้เหมือนกันคือสร้างอยู่สบายๆให้มันโล่งๆอย่างเงี้ยให้มันโล่งๆเพราะสองคนเองนี่อยู่กันแค่สองคน ผลปรากฏว่าก็อย่างที่เล่าอ่ะเสร็จแล้วน้องตาลก็มีลูกน้องตูนก็มีลูกต่างคนต่างเราก็เลยย้ายเลยเหตุไปอยู่ข้างนอกเลย
พูดถึงนี่เป็นครอบครัวตัวตอเหมือนกันเนอะ
ใช่ใช่
นะฮะต๋อยแตง
ตูนตาลครับผมใช่รุ่นหลานก็บอกใช้ชื่ออะไรบอกแล้วแต่เขาแล้วแต่เขาผมไม่เกี่ยว
ให้อิสระทางความคิดลูกหมด
ลูกทำได้ทุกอย่างขอให้เป็นคนดี แล้ว concept ในชีวิตลูกก็คืออบายมุขอย่าเกี่ยว เช่น ลูกไม่คบคนชั่วเป็นนิจ ไม่เที่ยวกลางคืน ไม่เสพยาเสพติด ไม่ดื่มสุรา นี่จริงๆจริงๆคือหมายความถ้าคุณอยู่ในตรงนี้คุณไม่เห็นมีที่จะไปเสีย
การพนัน
ไม่ยุ่งกับการพนัน ก็ไม่มีที่จะไปเสีย ผมบอกลูกบอกว่า เงินที่พ่อทำไว้เนี่ย ให้ลูกไม่ต้องทำงานเลยนะกินไปชั่วชีวิตลูก แล้วกินไปชั่วชีวิตลูกของลูกก็ไม่หมด ผมพูดอย่างนี้ ถ้าไม่เล่น แต่ถ้าเล่นที่พ่อมีทั้งหมดอะตาเดียวถ้าแพ้หมด
เลย
พูดแค่นี้พูดแค่นี้สอนอย่างนี้เราสอนแค่นี้
เราขอเดินไปตรงนู้น
ได้ครับ คุณว่ารูปนี้กี่ตังค์ล่ะครับ
ผมว่า
อย่าทายเลยครับ คุณทายยังไงก็ไม่ถูกอุ้ยเป็นล้านน้อยไปครับ ครับ อาจารย์ที่ว่าเนี่ยนะครับ อาจารย์จรูนบุญสวน กว่าแกจะยอมขายนะฮะไม่ใช่หมายความว่ายอมนะกว่าแกจะยอมขายนะครับ
คือถ้าเกิดมองไกลๆเนี่ยเป็นเหมือนกล้วยไม้แต่มองไกลๆมองอีกที
เป็น bird ครับ
เป็นนก
เป็น bird ครับไม่เรียกกล้วยไม้
แต่ดูแล้วการตกแต่งจะเน้นใช้ไม้จริงหมดเลยทำไมอาชอบไม้
ผมชอบผมเป็นคนชอบจริงไม้จริง ๆ ไม้ยักษ์ทั้งนั้นเลยไม้สักไม้อะไร แล้วก็บ้านใหม่ที่สร้างให้อาแตงก็ใช้ไม้ฮิโนกิ
ก็เหมือน
ฮิโนกิคือไม้สนชนิดหนึ่งซึ่งหายากที่สุดในโลกแพงที่สุดในโลก ตารางฟุต10,000 กว่าบาท
อันนี้คือคันไหนที่จะให้หนุ่ม
เอาคันไหนอยากได้ก็หยิบไปเลยครับ คุณเอาไปได้หมดนั่นเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ มันเป็นเศษส่วนเท่านั้น คุณไปเอารถเก่าๆดีกว่าครับรถใหม่ๆคุณยาวไปเลยครับ
ถ้ารถเนี่ยอาจจะถอยยากลำบากอะเริ่มต้น
เริ่มต้นจากพวงกุญแจไปก่อน
แต่เขาบอกว่าโซฟาจะเท่าไหร่ interior จะขนาดไหนไตรภพลิมปพัทธ์เวลานั่งตรวจงาน ก็คือนั่งกับพื้น
ใช่ผมชอบนั่งพื้น
ทำไมอะ
ผมนั่งอย่างนี้ผมจะชอบนี่โซฟาใช่ไหมครับเวลาผมนั่งผมจะชอบนั่งอย่างนี้
ชอบนั่ง
เอาคุณลองนั่งดิ
มันสบายกว่า
มันสบายกว่ากันเยอะกับคุณลองพิงนี่อะลองดิสบายไหม
สบาย
เนี่ยแล้วเวลาผมทีวีอยู่ข้างหน้าใช่ไหมผมก็อยู่อย่างเงี้ยผมก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วดูแล้วทอมันไม่ไหวเพราะอะไรขึ้นมาก็ค่อยๆเลื้อยขึ้นไปไงค่อยๆเลื้อยขึ้นไปแต่ส่วนใหญ่จริงๆชีวิตก็จะอยู่อย่างนี้อยู่ง่ายอยู่ง่ายมากเป็นคนอยู่ง่ายมาก
แต่โซฟาที่ต้องเยอะๆนี่ต้องมีแขกเยอะใช่ไหมฮะ
ไม่เคยมีใครเข้าบ้านเลยนอกจากพวกคุณอ่ะ
อ๋อเหรอ
ผมไม่รับแขก
ในบ้าน
ในบ้านไม่เคย รับแขกก็ไปรับที่อื่น ไม่เคยเชิญแขกเข้าบ้าน น้อยคนมากที่จะได้มาบ้าน
และอย่างพวกอ๊อกีรติพวกคุณนวัดคุณโกติมาไหมฮะ
พวกนี้ไม่ใช่แขก พวกนี้เป็นครอบครัว เพราะฉะนั้นเขาเมื่อไหร่อยากจะมาเขาก็มาได้แล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆพวกนี้มาไม่มีมารยาทเลย ไม่เคยบอกล่วงหน้าใช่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 นึกอยากจะมาก็มาโหคุณโกติมาบางที 3-4 ทุ่ม
มาทำอะไร
ทำไม
เอาแคคตัสมาให้แล้วเขามีหน้าที่ดูแลกระบองเพชรของอาตาของอาแตงอาแตงชอบกระบองเพชรอันนี้ป่วยเขาจะเอาไปซ่อมไปบำรุง3 เดือน 4 เดือนหายไปกลับมาอีกทีโอ้โหเขา เละเทะกันอยู่อย่างนั้น เขาเป็นอย่างนั้น
ต่อยที่พูดเป็นแต่ต้นเลยครับไม่เคยซื้อเสื้อผ้า
ไม่ซื้อไม่เคย
ลูกหลาน
ซื้อให้
คนดูแลซื้อให้
แต่ภรรยาของอาต๋อยบอกว่าอาต๋อยเป็นคนที่ไม่ยอมทิ้งเสื้อผ้าถึงขนาดภรรยาต้องเอาไปทิ้งเลย
รถยังไม่ทิ้งเลยเสื้อผ้า
ผมนิสัยอาจจะจริงด้วยนะไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยแต่พอพูดนี้นึกออกใช่ผมเป็นคนไม่ทิ้งของคือว่าเสื้อผมใส่เนี่ยใส่จนขาดอะ บางตัวที่ใส่อยู่ก็20 ปี 30 ปีเสื้อนอนเนี่ย เสื้อเนี่ยแล้วก็มันก็ขาดเขาก็เอาไปทิ้ง เขาก็แอบไปทิ้งผมก็จะถามหามันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเขาก็บอกเอาไปทิ้งแล้วเป็นผ้าขี้ริ้วไปแล้วโอ้โหคุณตัวนั้นมีค่าขนาดไหนรู้ไหมเขาก็จะบอก นี่มีอีก 200-300 ตัวไปหาอะไรที่มีค่ามีอีกเขาพูดอย่างนี้
โอ้โห
เอางี้เดี๋ยวขออนุญาตไปดูบ้านลูกๆหน่อย
ได้เลยครับ
นะฮะ
ไปเลยครับ
ไปครับ
เชิญเลยครับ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 ครับผมเชิญเลยครับก็บ้านเล็กๆนะครับนั่งกันอยู่สบายๆครับนั่งไหมครับ จะนั่งไหมครับ
อันนี้ ลูกสาวเหรอฮะ
อ๋ออันนี้คือหลานไงฮะ
สวัสดี
สวัสดีนะเจอผู้ใหญ่สวัสดีสวัสดีครับเจอผู้ใหญ่สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
คุณกะทิค่ะ
คุณกะทิ
หลานปู่
หลานปู่
คุณกะทิคุณกะทิใช่ไหมคะ
อันนี้คือ
แม่นม แม่นมครับไม่ใช่ครับแม่นมครับแม่นมครับ
อร่อยค่ะ
นี่เลยครับผมไปเลยครับใช่ครับ
อาจจะไม่กล้ามีมารยาท
ครับ นี่ครับคุณกะทิคุณมะลิก็ให้อยู่อีกมุมหนึ่งครับให้อยู่ทางมุมนู้น
คุณมะลิอยู่ตรงนู้นไปทักคุณมะลิหน่อย
ครับ ไปไหมไปดูคุณมะลิไหมครับไปดูเหรอครับไปดูนะครับ
มะลินะคะ
นี่คุณมะลินี่คุณมะลิ
อันนี้เด็กกำพร้า
นั่นเด็กกำพร้าครับ
อันนั้นลูกผมครับ
นี่ คุณอะไรคะชื่ออะไรคะ คุณมะลิเห็นไหม
นามสกุลอะไรลูกนามสกุล
มะลิ ลิมปพัท
ลิมปพัทพูดได้
รู้หมดแล้วรู้หมดยังไม่2 ขวบนะครับพูดได้ตั้งแต่ขวบหนึ่ง
ทั้งหมดตอนนี้กี่คนแล้วฮะ
3 คนครับ
เป็นหลานสาวฝาแฝดหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็หลานของลูกสาวหนึ่งคือเป็นทั้งคุณปู่และคุณตา
โอ้โห
เป็น2 อย่างเลย
ทีเดียวแล้วไล่เลี่ยกันหมดเลย
แต่พวกนี้เด็กกำพร้าครับนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีอ้าวสวัสดีครับนี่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 ครับมานี่แล้วนี่ไงที่คุณถามถึงใช่ครับนี่ลูกชายนี่ลูกสาวครับ
เชิญเลยค่ะ
มานี่แหละครับมายืนตรงนี้เลย คนมักจะพูดเก่งเหมือนพ่อนะเก่งเหมือนพ่อนะทุกๆครั้งเขาจะเอาความกดดันใส่ลูกผมโดยเขาไม่รู้ตัวแต่ยังกรรชัยง่ายไงเพราะคนเวลามาหาลูกเขาอย่าเป็นอย่างพ่อนะอย่าเป็นอย่างพ่อ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอนกดไลค์กดไลค์กดไลค์กด